สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับทีมธอเจริญการช่างนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูวิธีการใช้งานเครื่องปั่นหน้าปูนกันนะคะ ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียงแหบนิดนึงเนาะพอดีว่าไม่ค่อยสบายนะคะ ดูกันไปเพลินๆก่อนเนาะ อันนี้นะคะเริ่มจากแผ่นขัดเนาะเป็นแผ่นพลาสติกแบบนี้นะคะ ทุกคน ช่างเริ่มขัดไปเรื่อยๆนะคะ จนอ่าผนังของเราเนาะเกิดความเรียบเนียนนะคะ เนียนแบบนี้เลยเนาะ ตรงไหนแห้งนะคะ ก็อาจจะเอาน้ำเนาะสลัดนิดนึงนะคะ แล้วก็เริ่มขัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะเรียบเนียนแล้วเนาะต่อด้วยนะคะ วิธีการลงฟองน้ำนะคะ ใช้เป็นแผ่นฟองน้ำเนาะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขัดต่อไปรอบต่ำๆนะคะ เดี๋ยวหน้าปูนจะไม่เรียบนะคะ ดูดูดูช่างของเรามีความทะมัดทะแมงมากอ่าถ้าเทียบกับการปั่นมือนะคะมันก็จะต่างกันอยู่เนาะ ความเร็วนะคะ ระยะเวลาเนาะก็จะสั้นลงนะเป็นไงล่ะแกเรียบไหมอ่าเสร็จแล้วนะคะ จะได้ผนังเรียบเนียนแบบนี้เลยค่ะ